คราวนี้มาดูกันต่อนะที่สมบัติของคลื่น สมบัติของคลื่นเนี่ยหลักๆมีอยู่ 4 อย่างก็คือสะท้อนหักเหแทรกสอดเลี้ยวเบน เราจะมาดูตัวแรกกันก่อนก็คือสมบัติของคลื่นที่เกิดจากการสะท้อนนะนิยามพี่ให้เพิ่มไปเลยเขาบอกว่าการสะท้อนของคลื่นนะจะเกิดขึ้นเมื่อสิ่งกีดขวางมีความยาวมากกว่าความยาวคลื่นอ่ะอันนี้เติมเข้าไปเลย จากนั้นดูหน้าจอพี่นะเนี่ยถ้าพี่เอามือมาปิดปากแบบเนี้ยจัสมินว่าอันนี้เสียงพี่มันเกิดการสะท้อนไหม
เกิดค่ะ
ผิดนะ คือถ้าเสียงเกิดการสะท้อนเนี่ยเวลาเอามือมาบังปุ๊บเสียงมันจะติดมือถูกไหมพอเสียงมันติดมือปุ๊บมันต้องสะท้อนไปด้านหลังพอสะท้อนไปด้านหลังเสียงมันจะไม่ถึงจอคอมแสดงว่าอันเนี้ยเสียงไม่ได้เกิดการสะท้อนเสียงมันสามารถเลี้ยวเบน อ้อมมือไปด้านหลังได้ เพราะว่าตอนนี้มือซึ่งเป็นสิ่งกีดขวางอ่ะมันมีความยาวสั้นกว่าความยาวคลื่นของเสียงที่แผ่ออกไปแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่สิ่งกีดขวางมันยาวกว่าความยาวคลื่นมันจะสะท้อนแล้วก็ไปด้านหลังเราก็จะไม่ได้ยินเสียงคราวนี้มาดูต่อการสะท้อนของคลื่นเนี่ยก็คือเกิดจากการที่คลื่นเคลื่อนที่ตกกระทบรอยต่อระหว่างตัวกลางนะทำให้คลื่นเคลื่อนที่กลับมาในตัวกลางเดิมจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะก็คือ1การสะท้อนปลายปิดกับ2การสะท้อนปลายเปิดมันมีข้อสังเกตหลักๆเลยก็คือการสะท้อนปลายปิดเนี่ยจะเป็นการสะท้อนของคลื่นซึ่งตัวกลางเดิมไม่มีอิสระในการเคลื่อนที่อันนี้ไฮไลท์ไว้เลยซึ่งจะทำให้คลื่นสะท้อนเนี่ยมีเฟสตรงข้ามกับคลื่นตกกระทบโดยเฟสตรงข้ามเนี่ยมันก็จะเป็น180องศาดังนั้นถ้าเกิดมีคลื่นนี่1คลื่นจุดนี้เฟสคือ90องศาข้างล่างก็คือ270องศาสมมติว่าเฟสตรงข้ามเนี่ยความหมายมันก็คือถ้ามีคลื่นตัวหนึ่งอยู่ด้านบนคลื่นอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้ก็คือเป็น90กับ270อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเฟสตรงข้ามกันแต่ถ้าเป็นการสะท้อนปลายเปิดมันจะเป็นการสะท้อนที่คลื่นตัวกลางเดิมไฮไลท์ไปด้วยมีอิสระในการเคลื่อนที่หลังจากสะท้อนแล้วคลื่นสะท้อนจะมีเฟสตรงกันกับคลื่นตกกระทบก็คือเฟสมันเข้าไปแบบไหนมันก็ออกมาเหมือนเดิมเช่นรูปตัวอย่างจะเป็นรูปนี้สมมติมีคลื่นหัวสีแดงนะด้านหลังเป็นสีน้ำเงินไปเจอกำแพงซึ่งเวลาเป็นปลายปิดเนี่ยสัญลักษณ์ส่วนใหญ่จะแรงเงาเพื่อให้รู้ว่าไม่มีอิสระเวลาไปสะท้อนปุ๊บมันก็จะสะท้อนออกมาแล้วมีเฟสเปลี่ยนไป180ก็คือเดิมที่เป็น90อยู่ด้านบนมันก็จะพลิกกลับลงมาเป็น270อยู่ด้านล่างและลักษณะของคลื่นเนี่ยหัวคลื่นเข้าไปก่อนก็ต้องสะท้อนออกมาก่อนไม่ใช่ว่าหัวคลื่นเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็ว่าเป็นหางคลื่นสีน้ำเงินออกมาก่อนแบบนี้ไม่ได้นะอันนี้ผิดในทำนองคู่กันถ้าเป็นการสะท้อนปลายเปิดปลายเปิดเนี่ยมันจะมีอิสระเวลาเราวาดรูปตรงกำแพงก็อาจจะไม่ต้องแรงเงาเพื่อให้เห็นว่ามีอิสระเวลาสะท้อนปุ๊บเฟสไม่เปลี่ยนก็คือเฟส90วิ่งเข้าไปก็90ออกมาและหัวเข้าก็ต้องหัวออกก่อนด้วยอ่ะเติมรูปนี้เข้าไปด้วยเป็นตัวอย่างของปลายเปิดกับปลายปิดนอกจากนั้นเวลาเราดูปลายเปิดปลายปิดเนี่ยเราดูจากเรื่องของความหนาแน่นก็ได้นะถ้าเป็นการสะท้อนปลายปิดนะคลื่นมันจะเคลื่อนที่จากตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยไปความหนาแน่นมากเช่น พี่พูดเสียงไปชนกำแพงอยู่ข้างหน้าถามว่าเสียงมันจะไปดันกำแพงให้ขยับได้ไหม
ไม่ได้
ถูกต้องแบบนี้แปลว่าเสียงที่โดนกำแพงอ่ะมันไม่มีอิสระในการเคลื่อนที่ดังนั้นอากาศความหนาแน่นน้อยไงกำแพงเป็นของแข็งความหนาแน่นมากดังนั้นเวลาสะท้อนแล้วก็ถือว่าเป็นปลายปิดดูที่ความหนาแน่นก็ได้แต่นี้มันเป็นรายละเอียดเสริมนะของจริงอ่ะมันคือดูที่อิสระหรือไม่อิสระนะครับน้องกลับกันถ้าเป็นการสะท้อนปลายเปิดคลื่นมันก็คือจะเคลื่อนที่จากจุดที่มีความหนาแน่นมากไปความหนาแน่นน้อยแทนเช่นสมมติว่ามีน้ำทะเลแล้วก็เกิดระเบิดใต้ทะเลเสียงเนี่ยมันก็จะแผ่ไปทุกทิศทุกทางเวลาคลื่นเสียงจากระเบิดที่อยู่ใต้ทะเลมันขึ้นไปถึงผิวน้ำเวลาเสียงมันเคลื่อนที่ไปถึงผิวน้ำเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยมันจะสามารถป่องขึ้นไปแบบนี้ได้เลยเพราะว่าคลื่นเสียงจากน้ำมันสามารถดันผิวน้ำให้ขึ้นไปอากาศได้แบบนี้แปลว่าตอนที่มันสะท้อนเนี่ยมันมีอิสระตรงปลายที่มันตกกระทบทำให้ขยับได้แบบนี้ก็เป็นการสะท้อนปลายเปิดคราวนี้ก็มาดูการทดลองในเรื่องการสะท้อนของคลื่นปลายเปิดและปลายปิดกันนะดูตามคลิปนี้เลยข้างบนก็คือปลายปิดจะเห็นได้ว่าเวลาสะท้อนปุ๊บเนี่ยเฟสมันจะพลิกกลับลงมาข้างล่างแต่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นปลายเปิดถ้าลองดูเทียบกันเลยก็จะเห็นได้ว่าเวลาสะท้อนแล้วเนี่ยตัวคลื่นยังอยู่ด้านบนเหมือนเดิมก็คือเฟสไม่เปลี่ยนแต่ของปลายปิดเนี่ยเวลาสะท้อนแล้วเนี่ยเฟสจะเปลี่ยนไปข้างล่างคลื่นตอนแรกที่อยู่ด้านบนมันก็จะพลิกกลับไปอยู่ด้านล่างแทนคราวนี้มาดูต่อนะเขาบอกว่าการสะท้อนของคลื่นผิวน้ำจะถือว่าเป็นการสะท้อนปลายเปิดเฟสของคลื่นสะท้อนเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าณความเป็นจริงแล้วมันไม่มีใครนะเอามือไปยึดผิวน้ำให้ไม่ขยับได้แล้วคือพอผิวน้ำมันไม่มีใครยึดได้มันก็แปลว่ามีอิสระในการเคลื่อนที่แล้วคือถ้าเกิดเป็นคลื่นผิวน้ำก็จะถือว่าเป็นการสะท้อนปลายเปิดแต่ถ้าเป็นคำถามประยุกต์เช่นเป็นทะเลแบบนี้แล้วก็มีระเบิดอยู่ใต้น้ำถ้าเสียงจากระเบิดเคลื่อนที่ขึ้นไปที่ผิวน้ำเนี่ยคิดว่าเป็นปลายเปิดหรือปลายปิด
ไม่เปิดค่ะ
ใช่เพราะมีอิสระนะแต่ถ้าเกิดมันเป็นประยุกต์ว่าเสียงจากระเบิดใต้น้ำดันไปเจอภูเขาใต้น้ำแบบนี้ถ้าเป็นระเบิดใต้น้ำนะเสียงจากน้ำไปเจอภูเขาที่เป็นก้อนหินมันเกิดจากความหนาแน่นน้อยไปมากเสียงของน้ำที่ไปโดนก้อนหินไม่มีอิสระมันจะกลายเป็นปลายปิดแล้วคือถ้ามันอยู่ใต้น้ำนี่อาจจะมีประยุกต์ก็ดูด้วยว่ามันเคลื่อนที่จากไหนไปไหนคราวนี้มาดูต่อเขาบอกว่าคลื่นที่เคลื่อนที่ไปกระทบปลายสุดของตัวกลางก่อนเกิดการสะท้อนเนี่ยมันก็จะเรียกว่าคลื่นตกกระทบส่วนคลื่นที่สะท้อนกลับมาเนี่ยมันจะเรียกว่าคลื่นสะท้อนโดยมีนิยามเพิ่มอีกก็คือเส้นที่รากตั้งฉากกับผิวสะท้อนเนี่ยมันจะเรียกว่าเส้นแนวฉากเราก็วาดรูปเลยมีผิวสะท้อนมีเส้นแนวฉากตรงนี้แล้วเราก็เติมมุมฉากเข้าไปด้วยใส่เข้าไปในรูปเราก็จะมีนิยามที่สำคัญก็คือเขาบอกว่ามุมที่หน้าคลื่นตกกระทบทำกับผิวสะท้อนหรือมุมที่ทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นตกกระทบทำกับเส้นแนวฉากเนี่ยมันจะเรียกว่ามุมตกกระทบมี2นิยามนะเอานิยามแรกก่อนดูง่ายดีก็คือเราก็วาดทิศของคลื่นตกกระทบวิ่งเข้าไปเลยและก็ทำกับเส้นแนวฉากก็กลายเป็นมุมตกกระทบเราก็ใส่เข้าไปในรูปเป็นทีต้าหนึ่งกับนิยามที่2ก็คือหน้าคลื่นทำกับผิวสะท้อน หน้าคลื่นคือเส้นที่ลากเชื่อมระหว่างจุดที่มีเฟสตรงกันของคลื่นแต่ละลูก เช่นอันนี้เราวาดคลื่นเข้าไปสีน้ำเงิน จุดที่มีเฟสตรงกันตอนนี้เราเรียกสันคลื่น ตรงนี้ที่เราได้มาก็เลยจะกลายเป็นหน้าคลื่นคุณสมบัติของหน้าคลื่นคือมันจะตั้งฉากกับทิศคลื่นเสมออ่ะเติมมุมฉากเข้าไปตรงนี้ด้วย ส่วนประโยชน์อย่างที่2หน้าคลื่นก็คือระยะระหว่างหน้าคลื่นก็คือสันถึงสันมันก็จะกลายเป็น1แลมด้านั่นเองอ่ะเติมนี้เข้าไปทั้งคลื่นและแลมด้าใส่เข้าไป ดังนั้นเมื่อเราลองไล่สามเหลี่ยมคล้ายดู มันจะมีสามเหลี่ยมสีเขียวนี้ ซึ่งเป็นมุมของหน้าคลื่นที่ทำกับผิวสะท้อนกับอีกสามเหลี่ยมหนึ่งก็คือสามเหลี่ยมสีแดงตัวนี้ ซึ่งจะเป็นมุมของทิศคลื่นตกกระทบทำกับเส้นแนวฉาก จะเห็นได้ว่า2สามเหลี่ยมนี้จะเป็นสามเหลี่ยมคล้าย เพราะว่ามันจะมีมุมนี้ใช้ร่วมกันสีชมพู และมีมุมฉากตรงนี้กับมุมฉากตรงนี้ เมื่อมีมุมร่วมกัน2อัน เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าตรงนี้เป็นทีต้า1ตรงนี้ก็จะเป็นทีต้า1ด้วย จากนั้นมาดูนิยามอีกตัวหนึ่งก็คือเขาบอกว่ามุมที่หน้าคลื่นสะท้อนทำกับผิวสะท้อนเนี่ยหรือมุมที่ทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นสะท้อนทำกับเส้นแนวฉากมันจะเรียกว่ามุมสะท้อนคอนเซปต์ก็เหมือนกับมุมตกกระทบเลยก็คือ 1 ทิศของคลื่นสะท้อนทำกับเส้นแนวฉากตั้งเป็นทีต้า2จากนั้นเราก็ไล่สามเหลี่ยมคล้ายสีฟ้ากับสามเหลี่ยมคล้ายสีเขียว มันจะมีนิยามที่2ของมุมสะท้อนด้วยก็คือจะมีหน้าคลื่นสะท้อนทำกับผิวสะท้อนก็ทีต้า2เท่ากับมุมที่ทิศคลื่นทำกับเส้นแนวฉากคราวนี้ก็จะมาถึงกฎการสะท้อนนะมีอยู่ข้อเดียวเขาบอกว่าเมื่อคลื่นเกิดการสะท้อน มุมตกกระทบก็จะเท่ากับมุมสะท้อนเสมอ อันนี้เรียกว่ากฎการสะท้อนไฮไลท์ไปเลย จากนั้นจะมาดูตัวที่เป็นตัวประยุกต์นะเขาบอกว่าเมื่อคลื่นหน้าตรงตกกระทบแผ่นสะท้อนผิวโค้งรูปพาราโบลาโดยที่ทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นตกกระทบขนานกับแกนของแผ่นสะท้อนพาราโบลาคลื่นสะท้อนจะมีทิศพุ่งตรงไปยังจุดโฟกัสของแผ่นสะท้อนพาราโบลาเสมือนมีแหล่งกำเนิดคลื่นอยู่ที่จุดโฟกัส อันนี้ไฮไลท์ไปเลย หมายความว่าไงพี่ช่วยอยู่นี่ อันนี้ก็คือแผ่นสะท้อนพาราโบลาขั้นตอนแรกในการวาดรูปเราก็วาดแผ่นพาราโบลาก่อนเลย เราก็จะมีจุด C ก็คือศูนย์กลางของพาราโบลาพาราโบลามันก็เหมือนเป็นส่วนโค้งส่วนหนึ่งของวงกลม เส้นที่จะลากไปตั้งฉากกับวงกลมได้เนี่ยก็คือต้องเป็นเส้นที่ออกมาจากจุด C มันถึงจะลากตั้งฉากได้ ดังนั้นตามรูปนี้จุด C ของพาราโบลาพอลากไปปุ๊บมันก็จะตั้งฉากกับผิวพาราโบลาจากนั้นเส้นที่2ที่เราต้องวาดเราก็วาดทิศของคลื่นตกกระทบวิ่งเข้าไปเลยทั้งบนและล่างวาดสัก2เส้นโดยเส้นที่3เนี่ยที่เราต้องใส่เข้าไปหลังจากวาดเส้นที่2เสร็จคือเราจะต้องใส่เส้นแนวฉากเข้าไปด้วยเพื่อทำให้เกิดมุมตกกระทบก็คือทิศของคลื่นทำกับเส้นแนวฉากจากนั้นเราก็ใส่เส้นที่4เข้าไปก็คือเป็นทิศของคลื่นสะท้อนก็จะทำให้เกิดมุมสะท้อนก็คือทิศของคลื่นสะท้อนทำกับเส้นแนวฉากเส้นข้างล่างเราก็ใส่เข้าไปเหมือนกันเป็นคลื่นสะท้อนปรากฏว่าคลื่นสะท้อนมันก็จะไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่งซึ่งก็คือจุดโฟกัสซึ่งก็ตรงกับนิยามอันนี้ว่า ถ้ามีคลื่นตกกระทบขนานกับแกนของแผ่นสะท้อนพาราโบลามันจะเสมือนมีแหล่งกำเนิดคลื่นอยู่ที่จุดโฟกัส ระยะจาก C ถึงแผ่นพาราโบลาเนี่ยเราก็ตั้งเป็นตัวแปร R แล้วก็จุดโฟกัสเนี่ยเราจะรู้ว่ามันจะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของรัศมีก็คือ R ส่วน 2 จากนั้นคือเราวาดให้ละเอียดขึ้นอีก รูปนี้เราเพิ่งรู้ทิศของคลื่น แต่รูปที่2เนี่ยเราจะฝึกวาดหน้าคลื่นด้วย ถ้าเรามี Good Note อยู่ก็ง่าย หลังจากเราวาดรูปนี้เสร็จ เราก็ก๊อปรูปนี้แปะลงมาข้างล่าง อันนี้ก็คือจากรูปเดิมมาใส่อันนี้ พอรูปที่2เนี่ยสิ่งที่เราต้องเติมเข้าไปคือเราจะเติมหน้าคลื่นเข้าไป การจะใส่หน้าคลื่นได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใส่ตัวคลื่นปกติอย่างนี้เข้าไปก่อน พอเราใส่คลื่นได้ปุ๊บเราก็ลากเส้นที่เชื่อมระหว่างจุดที่มีเฟสตรงกันของคลื่น ก็จะเกิดเป็นหน้าคลื่นตัวนี้ขึ้นมา ฝั่งคลื่นสะท้อนก็เหมือนกัน เราก็เติมคลื่นที่มันสะท้อนเข้าไป ด้านบนพี่ใส่เป็นสีเขียว ส่วนด้านล่างเนี่ยพี่ก็ใส่เป็นคลื่นสีส้มเข้าไป เป็นแบบนี้วาดให้เท่ากันให้สวยงามด้วย พอเราใส่คลื่นสะท้อนเสร็จแล้ว เราก็จะเติมหน้าคลื่น ซึ่งเชื่อมระหว่างจุดที่มีเฟสตรงกันของคลื่นนะ อันนี้พี่ใส่หน้าคลื่นเป็นสีม่วง นี่ไงเราก็เลือกสัน สันแล้วก็เชื่อมเป็นหน้าคลื่น สัน สัน เชื่อมเป็นหน้าคลื่น แล้วก็เราเลือกสันต่อมา เชื่อมเป็นหน้าคลื่น สันสุดท้ายเชื่อมเป็นหน้าคลื่น หลังจากเราฝึกวาดรูปแบบนี้เสร็จ จะเห็นได้ว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นหน้าคลื่นขนาน เวลาสะท้อนเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นคลื่นวงกลม เสมือนออกมาจากจุดโฟกัสของแผ่นสะท้อนพาราโบลา แต่มันจะมีข้อสงสัยอีกก็คือ เวลาทดลองแล้วได้หน้าคลื่นแบบนี้แล้วคลื่นที่เราเห็นนะ ว่ามันจะเห็นเป็นวิ่งวิ่งวิ่งแบบนี้ หรือจะเห็นเป็นวิ่ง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 แบบนี้ ว่ามันจะเป็นแบบที่1หรือแบบที่2อะ
แบบที่หนึ่งค่ะ
ถูกต้องดีมาก แต่เวลาเรามองเข้าไปอะความรู้สึกมันเร็วไง มันจะเห็นเป็นแบบวิ่ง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 กระจายเสมือนออกมาจากจุดโฟกัส เพราะมันเร็ว แต่ของจริงอ่ะมันต้องเป็นวิ่ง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 แบบนี้ เขาก็เลยสรุปเป็นนิยามได้อยู่ว่าตรงนี้ไง เวลาเป็นคลื่นตกกระทบขนานแบบนี้ เวลาสะท้อนพาราโบลาเสร็จ เขาใช้คำว่าเสมือนเห็นไหม เราจะรู้สึกเสมือนเห็นเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นเนี่ยมันวิ่งออกมาจากจุดโฟกัส คราวนี้มาดูต่อ แต่ถ้าพอเรามองปุ๊บแล้วเราเห็นคลื่นพร้อมกันเป็นสีหน้าคลื่นแบบนี้ หน้าคลื่นแรกนะที่มันมาก่อนเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวนี้ คือตอนแรกเลยเนี่ยสะท้อนเสร็จมันจะเกิดเป็นสีม่วงตัวนี้ก่อน จากนั้นหน้าคลื่นสีม่วงตัวนี้มันจะขยับมาเป็นตรงนี้ แล้วมันก็จะมีคลื่นสีแดงตามมา จากนั้นไอ้คลื่นสีม่วงมันก็จะขยับย้ายมาตรงนี้ แดงก็ขยับตามย้ายไปตรงนี้ แล้วมันก็จะมีหน้าคลื่นสีเขียวตามมาตรงนี้ จากนั้นไอ้หน้าคลื่นสีม่วงมันก็จะขยับอีก เพราะคลื่นมันค่อยๆสะท้อนออกมา สีแดงตามมา สีเขียวก็ขยับตามมา แล้วก็มีสีฟ้าตามมาอีก ดังนั้นพอเราเห็นครบปุ๊บเนี่ยหน้าคลื่นแรกเลยที่จะมาเนี่ยก็คือเป็นตัวนี้จะเป็นตัวที่1 ตามด้วยอันนี้อันที่2ตามด้วย3และตามด้วย4อ่ะคราวนี้มาดูต่อแล้วเขาบอกว่าแต่ถ้าแหล่งกำเนิดคลื่นวงกลมอยู่ที่จุดโฟกัสของแผ่นสะท้อนพาราโบลาคลื่นสะท้อนจะเป็นคลื่นหน้าตรงอ่ะมีรูปให้ดูอยู่นี้ก็คล้ายกับรูปนี้เลยแต่คราวนี้เนี่ยเราจะวาดสลับกันโดยเราเปลี่ยนเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นเนี่ยอยู่ที่จุดโฟกัสตรงนี้เอานิ้วไปจิ้มก็ได้ที่จุดโฟกัสคลื่นที่เกิดขึ้นมันจะกลายเป็นคลื่นวงกลมแผ่ออกจากจุดโฟกัสแบบนี้แล้วไอ้คลื่นที่จากโฟกัสนั้นมันก็จะไปเกิดมุมตกกระทบก็คือทิศคลื่นตกกระทบทำกับเส้นแนวฉากแล้วก็สะท้อนออกมาเป็นคลื่นนี้ข้างล่างเหมือนกันมีคลื่นตกกระทบแล้วก็สะท้อนออกมาเป็นคลื่นสีแดงแบบนี้ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นคลื่นวงกลมแต่เวลามันสะท้อนเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นคลื่นหน้าตรงสีเขียวแบบนี้เพราะหลังจากเราเขียนคลื่นแล้วก็เชื่อมจุดที่มีเฟสตรงกันก็จะกลายเป็นคลื่นหน้าตรงแสดงว่า2ปรากฏการณ์นี้มันสลับกันถูกไหมถ้าเรามีคลื่นหน้าตรงเวลาสะท้อนแล้วจะเสมือนเป็นคลื่นวงกลมออกจากจุดโฟกัสแต่กลับกันถ้าเรามีแหล่งกำเนิดคลื่นวงกลมจากจุดโฟกัสเวลาสะท้อนแล้วมันจะกลายเป็นคลื่นหน้าตรงมันสลับกัน2อันนี้ มาดูกันที่ EX12 นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสะท้อนของคลื่นอ่านโจทย์ดูเลยเขาบอกว่าเชือก A B และ C ถูกนำมาต่อติดกันโดยมีความสัมพันธ์ของความหนาแน่นตัวแปรโลดังนี้โลของ B มากกว่าโลของ A แล้วก็มากกว่าโลของ C เมื่อให้คลื่นต่อเนื่องผ่านเข้าไปจากปลายเชือก A ดังรูปจะเกิดการสะท้อนที่รอยต่อ AB และ BC อยากทราบว่าคลื่นสะท้อนที่เกิดขึ้นจะสอดคล้องกับข้อใดมากที่สุดเราก็ต้องมาดูนิยามของการสะท้อนก่อนว่ามี2อย่างก็คือการสะท้อนปลายปิดกับการสะท้อนปลายเปิดโดยที่การสะท้อนปลายปิดก็คือจะเป็นการสะท้อนที่ตัวกลางเดิมไม่มีอิสระในการเคลื่อนที่หรือมีการเคลื่อนที่ของคลื่นจากความหนาแน่นน้อยไปมากหลังจากสะท้อนแล้วคลื่นสะท้อนจะมีเฟสตรงข้ามกับคลื่นตกกระทบคู่กันอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็คือการสะท้อนปลายเปิดเป็นการสะท้อนของคลื่นซึ่งตัวกลางเดิมมีอิสระในการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนที่จากตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากไปน้อยหลังจากสะท้อนแล้วคลื่นสะท้อนจะมีเฟสตรงกันกับคลื่นตกกระทบข้อนี้เราก็พิจารณาเลยว่าโจทย์เขาบอกว่าโลของ B เนี่ยมีค่ามากกว่าโลของ A ตามนิยามของเรื่องการสะท้อนเมื่อกี้คลื่นเคลื่อนที่จากความหนาแน่นน้อยไปมากแสดงว่า A ไป B เนี่ยจะเป็นการสะท้อนปลายปิดปลายปิดก็คือเฟสเปลี่ยนเฟสเปลี่ยนคือจะเปลี่ยนไป180องศาเช่นตำแหน่งนี้เป็น90องศาหลังจากสะท้อนแล้วคลื่นจะต้องพลิกกลับลงมาข้างล่างต่างกัน180องศาก็จะกลายเป็น270องศาดังนั้นช่วง A ไปสะท้อน B กลับมาเนี่ยเฟสเปลี่ยนคำตอบของเราจะตัดทิ้งได้ข้อหนึ่งที่ผิดแน่ๆคือข้อ3เพราะข้อ3เนี่ยหลังจากสะท้อนแล้วเนี่ยเฟสไม่เปลี่ยนยังอยู่ด้านบนเหมือนเดิมและในการสะท้อนถ้าคลื่นที่เป็นหัวสีเขียวเข้าไปก่อนตัวที่เข้าไปก่อนมันก็ต้องสะท้อนออกมาก่อนด้วยจะเป็นข้อ4ไม่ได้ อย่างข้อ4เนี่ยมันเอาสีฟ้าซึ่งเป็นส่วนหลังเนี่ยออกมาก่อนสีเขียวซึ่งเป็นส่วนแรกแสดงว่าข้อ4ก็จะผิดอีกข้อหนึ่งคำตอบเราตอนนี้จะเหลือระหว่าง1กับ2จากนั้นมาพิจารณาช่วง B ไป C ต่อช่วง B ไป C เนี่ยโจทย์เขาบอกมาว่าโลของ C เนี่ยมีค่าน้อยกว่าโลของ B คลื่นที่เคลื่อนที่จากความหนาแน่นมากไปน้อยจะเป็นการสะท้อนปลายเปิดการสะท้อนปลายเปิดเฟสไม่เปลี่ยนแสดงว่าคลื่นจาก B ที่ไป C มันก็จะอยู่ด้านบนเหมือนเดิมไม่ต้องกลับลงไปด้านล่างซึ่งข้อ1กับข้อ2ก็มีเฟสของคลื่นยังอยู่ด้านบนอยู่ไม่ได้เป็นเฟสตรงข้ามแต่เราก็ต้องมาพิจารณาความแตกต่างกันระหว่างข้อ1ข้อ2ก็คือข้อ2จะมีแอมพลิจูดของคลื่นที่ต่ำกว่าข้อ1แอมพลิจูดคือการกระจัดสูงสุดจากระดับน้ำปกติและมีค่าแปรผันตรงกับพลังงานคลื่นดังนั้นข้อนี้เราก็ต้องพิจารณาต่อว่าคลื่นมันคือการถ่ายโอนพลังงานดังนั้นถ้ามันมีคลื่นบางส่วนผ่านเข้าไปในบริเวณ B ได้แสดงว่ามันจะเกิดมีการแบ่งพลังงานทะลุเข้าไปกับพลังงานที่สะท้อนกลับออกมาเมื่อพลังงานมันลดลงแอมพลิจูดของคลื่นมันก็จะต่ำลงด้วยเพราะว่าแอมพลิจูดมันขึ้นกับพลังงานดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องของเราข้อนี้ก็คือจะต้องเป็นข้อ2แอมพลิจูดต้องต่ำลงเพราะว่ามีการแบ่งพลังงานหรือเขียนเป็นความเข้าใจเพิ่มเติมได้ว่าเมื่อเกิดการสะท้อนอาจจะมีคลื่นบางส่วนหักเหผ่านเข้าไปได้การที่คลื่นผ่านไปอีกตัวการหนึ่งเดี๋ยวจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการหักเหทำให้มีการแบ่งพลังงานและแอมพลิจูดจะต่ำลงดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบข้อ2ครับมาดูกันที่ x14 นะครับยังเป็นเรื่องการสะท้อนของคลื่นอ่านโจทย์ดูเลยเขาบอกว่าในการทดลองเรื่องการสะท้อนของคลื่นผิวน้ำจากแผ่นสะท้อนผิวโค้งรูปพาราโบลาซึ่งมีรัศมีความโค้ง R เมื่อนักเรียนใช้นิ้วจุ่มลงน้ำที่ตำแหน่ง R ส่วน2อันนี้ก็ไฮไลท์ไว้เลยว่านิ้วจุ่มจะเกิดคลื่นโดนวงกลมขึ้นอยากทราบว่าหลังการสะท้อนของคลื่นผิวน้ำนักเรียนจะเห็นคลื่นวิ่งตามการมีลักษณะดังข้อใดอันนี้เราก็ต้องสังเกตจาก choice ดูก่อนเลยดูจาก choice เนี่ยไม่มีคลื่นที่เคลื่อนที่ไปทางขวาเลยเราก็สามารถสร้างเข้าใจได้ว่าแผ่นสะท้อนพาราโบลาตัวนี้มันควรขวางอยู่ทางด้านขวาแล้วก็คือคลื่นจากตำแหน่ง R ส่วน2จึงไม่สามารถไปทางขวาได้เพราะเกิดการสะท้อนขึ้นจากนั้นเราก็พิจารณาต่อว่าการใช้นิ้วจุ่มเนี่ยคลื่นที่เกิดขึ้นจะเป็นคลื่นวงกลมเพราะคลื่นมี2ชนิดก็คือคลื่นวงกลมแบบนี้กับคลื่นเส้นตรงซึ่งอาจจะใช้ไม้บรรทัดตีลงไปในน้ำแล้วก็จะเกิดเป็นคลื่นเส้นตรงแผ่ออกทั้งสองข้างจากนั้นเราก็มาดูนิยามของการสะท้อนแผ่นสะท้อนผิวโค้งรูปพาราโบลาเลยนะครับก็บอกว่าถ้าแหล่งกำเนิดคลื่นวงกลมอยู่ที่จุดโฟกัสของแผ่นสะท้อนพาราโบลาคลื่นสะท้อนจะกลายเป็นคลื่นหน้าตรงก็คือตามรูปนี้เลยถ้าเราเอานิ้วจิ้มที่จุดโฟกัสคลื่นมันก็จะวิ่งออกไปเป็นคลื่นวงกลมแต่เวลาสะท้อนปุ๊บมันจะเกิดมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน ทำให้คลื่นหลังจากสะท้อนแล้วจะกลายเป็นคลื่นหน้าตรง ดังนั้นข้อนี้หลังจากเราเอานิ้วจุ่มที่จุด r ส่วน2ซึ่ง r ส่วน2ก็คือโฟกัสนั่นเอง จะเกิดเป็นคลื่นวงกลมแผ่ออกทั้งสองข้าง คลื่นทางด้านซ้ายไม่เจออะไรเลย มันก็จะเป็นคลื่นวงกลมเหมือนเดิม ดังนั้นจาก choice เราจะตัดข้อ 3 ทิ้ง เพราะข้อ3เนี่ยด้านซ้ายกลายเป็นคลื่นเส้นตรง แต่คลื่นที่เคลื่อนที่ไปทางด้านขวา จะไปเจอแผ่นสะท้อนผิวโค้งพาราโบลา หลังจากสะท้อนแล้วก็จะกลายเป็นคลื่นหน้าตรงแบบนี้ตามนิยาม ด้านซ้ายเคลื่อนที่ได้เป็นระยะ r ส่วน2ด้านขวาเคลื่อนที่ได้เป็นระยะ r ส่วน2แล้วสะท้อนกลายเป็นคลื่นเส้นตรง จากนั้นมันก็จะวิ่งตามกันไปทางด้านซ้ายระยะห่างระหว่าง2หน้าคลื่นนี้ก็จะห่างกันเท่ากับ r ดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้เราก็จะตอบข้อ 1 ครับ